ไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยมันกระโจนไปไหนไม่รู้วะป๋า มันตกด้วยไปล้มแล้ว
ขึ้นไปหน่อยไม่ขึ้นไปหน่อยอะ
ก็ทำไมไม่ไปตามทางเลยเฮ้ย
มาไม่ขึ้นไปหน่อยอะ
ตอนนี้ก็ขึ้นไม่ได้ครับลงไปแล้ว ตั้งหลักใหม่ตั้งหลักใหม่
ไม่เสร็จไปไหนรถ
โอ้ส่งคนนั้นไม่ขึ้นหรอกส่งค่อยเหลือเกินนะฮะ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ขึ้นไปหน่อย
เจ๋ง
เลื่อนไปเลยละ
ตอนนี้ก็เล่เข้ามาแล้วครับ อืดไปเลยโอ้โอ้โอ้กอไก่กอไก่ โอ้ยกอไก่เจ๋งนี่วะ โอ้ยใช้ได้เว้ยกอไก่เว้ยใช้ได้เว้ยใช้ได้เว้ย ใช้ได้เว้ย มาแล้ว สบายโอ้สบาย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  นี่ครับเส้นทาง ที่เราจะไปกันฮะนี่ นี่ครับดูครับขนุนขี้ <laughs> ไม่รู้ใครขี้ใครครับเนี่ย หนังอะไร หนังอะไรหนังอะไร
เหนื่อย
หนังหมู
พอเลยพอเลยลากเอาลากเอา
อาจารย์เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อย
ตอนนี้ก็ต้องใช้
มันขึ้นไม่ได้เนี่ย
วินขึ้นมาครับนี่
ขึ้นไม่ได้ครับเนี่ยขึ้นไม่ได้
ก็ไม่ได้เลยฮะ
ครับเนี่ยขึ้นได้ที่ไหน รถแรงรถแรงแต่ขึ้นไม่ได้ ไม่ต้องให้ขึ้นมาดิ ไม่เป็นไรเลยเลย
นี่ครับดินหนังหมูครับหนังหมู หนังหมูหมูไอหมูก็ดูเองแล้วกัน ว้า
มัดเลย
นี่คันที่หนึ่งขึ้นมาแล้วครับ นี่ขนาดมอเตอร์ไซค์ครับ
โอ้ย ไม่ไหวแล้ว
เรามาช่วยหน่อยวะช่วยเข็นตูดเปล่าวะเฮ้ยที่ผาแล้วไม่ได้ขึ้นแล้ว
ไม่ขึ้นหรอก
เฮ้ย
มอไซค์ล้อเดียวไม่ขึ้นหรอก
เสร็จ เสร็จ
เข็นซะแล้วอ๋อใส่เท้าบูทนี่
<laughs>
สบายดิอย่างนั้นน่ะ
<laughs>
ขึ้นไม่ได้ก็ยอมตายอย่างนั้น
นี่ขนาดมอเตอร์ไซค์นะ
มอเตอร์ไซค์มีโฟวิวก็ดีสองล้อเลยป่ะ
เออ
ตาย
เอาเครื่องสี่ล้อ
ถอยเข้ามา ลองเปลี่ยน
นี่คณะนี่ คณะเราก็ต้องเข้าไปช่วยฮะเพราะขึ้นไม่ไหว
น้ำใจครับน้ำใจ
นะ
น้ำใจจริงๆครับไม่ใช่น้ำจิ้ม
นะนี่ นะช่วยกันเข็นมาแล้วครับ
นี่ก็วินเหมือนกัน
นี่ ที่ขายแล้วโอ้โหมันลายเว้ยลายเว้ย จะได้เว้ย เฮ้ย มันคุยอยู่ขามันไม่เปิดเลย หมาเปล่าวะ
ลั่นลั่น
ขึ้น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  ลองซ้ายขึ้นเยี่ยม
หน่อยเว้ยหน่อยเว้ยไอ้ไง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 
เฮ้ยหยุด
ไอ้ไง ไอ้ไง โอ้ยยิบหาย รถออร์เลนไม่ต้องลากเลยเว้ย
บอกพี่ยงบอกพี่ยง
นะ มา
เกียร์สองมาเกียร์สอง เกียร์สองก็ขึ้น
โอ้ยมันขับล่องเว้ยขับล่องเว้ย ขับล่อง เอ้ยออนไลน์เว้ย
นี่
เยี่ยม
บินตีนได้เปรียบ
เนี่ย
เนี่ยจะ
จะ นะไม้ทิ่มเข้าไปยางแบนสักข้างนะครับ เส้นทาง ดูเองแล้วกัน บอกให้ก็ไม่รู้เรื่อง
บอกให้ก็ไม่ฟัง ไม่ฟังกันแหละว่ามันโหด
ไปแล้วครับถลายไถเถือก ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เอ้า เอ้า
เฮ้ยถอยหลังลงไปเลยเฮ้ยถอยหลังลงไปเลย เดินหน้าที่ก่อนเดินหน้าหัวมานี่ก่อน
เอ้า
เดินหน้าหัวมานี่ เดินหน้าหัวมานี่ถอยหลังขึ้นไปก่อน
เออไป
เอาดีไปอย่างนี้ พอถอย
ครับ เดินซ้ายมาเลย ซ้ายมาซ้ายมา
ตอนนี้ต้องเอาตูดไปแล้วครับเอาตูดไปมั่ง
เออ
เขาเดินหน้าขึ้นครับตอนนี้เขาเอาถอยหลังขึ้นคิดกันเป็นไงมั่ง กันเป็นไงมั่ง
ลื่นว่ะ ตรงนี้ซื้อบูทมาก็ดีอ่ะ บาทแล้วเนี่ย บาทแล้ว บาทไปด้วยดิ ผม
เฮ้ย
บาทแล้วเนี่ย
ถอยหลังขึ้นไม่ลื่นนี่หว่าที่ได้
เขาถอยตลอดทาง
ตอนนี้ก็ ยางแบนแล้วครับ แล้วก็จะนำจะเข้มาแล้วฮะถอดเปลี่ยนยาง
จริงจริง
มาวินเข้าได้เหรอ
ไปกันไม่ได้อะ
รู้ได้เหรอ
ได้
แน่ใจ
ทำไมอะ
เข้ากัน
ยางร้อยหอปากฮะ กำลังสวย
ไม่ใช่รู้เนี่ยสำคัญ
ป่าวิ่งเขาหก
หลักฐานหลักฐาน หลักฐานเลยเนี่ยต้องยิ้ม
หลักฐานหน่อย
จะจะเลยเปล่า
มีอะไรแต่ไม่เอามา จ่าเลยเนี่ย
นี่
มีอะไรแล้วไม่เอามา
ซื้อแล้ว ซื้อแล้วแต่ไม่เอามา
ทีเนี้ยที่ว่าจะไม่ต้องเข็นต้องเข็นแล้วทีนี้ต้องลากล้อเล็ก
ของป๋า ล้อของป๋า
ไปขาวมาวันนี้มันกว่าเว้ย
<laughs>
นี่นะครับทาง
ตอนนี้ก็ฮะ ก็ไผ่ตันอยู่ฮะ
ไม่เป็นไรถ้ามันลาบๆนี้ย่ำได้
ให้มันมีมั่งก็ดีไม่ลื่น <laughs> ต้มเลย
เสื้อผ้าต้องถอดหมดแล้ว ไม่หลุดมือไงอ่ะ
<laughs> ฟันบนทีล่างทีหนึ่ง
เราฟันเป็นไหมวะให้พี่ฟันหน่อย
ไอ้ก๊อฟมึงไม่เคยจะไปล่อเลยเดี๋ยวพลาดแค่โดน เย็บไม่ไหวเอง
ไม่ต้องเยอะหรอกอย่างเงี้ย
เล่มนี้คมฝ่ามั้ง
ฮะ
เดี๋ยว
เฮ้ยหมดเสร็จ
ที่กลับหลักไปแล้วนะ
ฮะ
ที่
พอ ปะโทไปคานแล้วขึ้นไม่ได้เอง โอ้ยขึ้นได้นิ่มๆเลยนี่หว่า โอ้ นิ่มๆเลยเว้ย อันนี้ที่ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว พักเหนื่อย
ไปเล่นทำไมแรง
ป๋า นี่เส้นทางครับเส้นทาง <laughs> ฝนตกมาหน่อยนะครับท่วม เดี๋ยวเราเอาล้อค่อมไปรูนี้นะอีนี่มันจะกง เข้าร่องกลางร่องพอดี อย่าไปค่อมบนไม้ เส้นทาง
ที่ไหนอ่ะ
โอ้ร่องใหญ่นี่หว่า
ลงมา ลงมา ลงมา
เปิดจบ ดูเอง
ตอนนี้ก็มาแล้วมาแล้ว
ช้า
นี่ไม่ออกหัวมาดูเองอ่ะไม่มาดูล้อเองอ่ะ
ดูขวาบ้างเดียว
เฮ้ยอย่าบังดิอย่าบังไอ้
ไป
เลย
เลย
เลย เลย
แล้วครับท่าน แล้ว
เด็ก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 
พอแม่งล้อเล็กแม่งลงไปมันจะเบียดไม้ออก